สวัสดีครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวลาวพารวยทุกคนเนาะ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่องวิไลให้โชค นะครับ
อ่า คุณพ่อวิไลให้โชคแล้วก็สาวลาวพารวยเนาะ
ครับมื้อนี้สาวลาวมีหยังก็สิมาฝาก เอฟ ซี แนวทางตัวเลข
มีตัวเลขแนวทางของ อ่าเซียนคนผู้ไทยเนาะมาฝากมาต้อน
เซียน
เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
เป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุด
แม่นเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ครับ
เซียนก็วงกลมให้เฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับ
แม่นหลังจากคลิปก่อน
คลิปก่อนนั้นเฮาบ่ได้เอาตัวเก่ามาอ้างอิงในสาวลาว
แม่นคลิปนี้เราต้องเอามาอ้างอิงเนาะเพื่อ
ครับ ครับ เพราะว่าเพราะว่าเฮาบ่ได้เอามานะครับกะกะลืมนะครับ พี่น้อง
แม่น
แล้วบาดนี้งวดนี้คลิปนี้คลิปโค้งสุดท้ายสาวลาวต้องเฮาสิเอาตัวหลักฐานเก่ามาให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
โซหลักฐานเก่าก่อน
ครับ งวดประจำวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับแนวทางเพิ่นนะครับ
อ๋อ
นี่ครับพี่น้อง เห็นกันบ่นอครับเอานะครับแนวทางเพิ่นศูนย์ห้า
สามห้า
ศูนย์ห้าแล้วก็สามห้า
ถ้าพี่น้องกลับ เพิ่นสิถืกทั้งบนทั้งล่าง
อืมแม่นบนล่างนะครับ
แต่ว่าปัญหาคือว่าเพิ่นให้ยืนหลักมากคือหลักหน่วย
ครับ
ค่ะ แต่ว่าผู้พี่น้องซื้อกลับนี่ก็สิหมาน
นี่เป็นหลักฐานเก่านะครับ อ่า นี่เป็นหลักฐานเก่า แล้วงวดนี้ที่คลิปก่อนที่เขาเสนอไปแล้วนะครับสำหรับของเซียนคนผู้ไทยนะครับ เพิ่นวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ สายวิ่งสายเลียนเพิ่นแล้วก็เก้าเป็นหลักสิบนะครับคลิปก่อนเขาเสนอไปแล้วเนาะสาวเล่าเนาะ
แม่นเราเสนอไปแล้ว
แล้วมื้อนี้เฮาสิเอาโค้งสุดท้ายท้ายสุดมาฝากเพิ่นแม่นบ่สาวเล่า
แม่น
ครับงวดก่อนน่ะมีจักหาง
โดยโดย งวดก่อนก็จะมีเจ็ด
คลิปแรก
อ๋อ
เออคลิปแรกมีเกียรหางแม่นบ่
แม่นเจ็ดหางหกหาง
แม่น
คลิปแรกมีหกหางเนาะ แล้วก็คลิปนี้วันที่หนึ่งสิงหานี่ก็จะมีเจ็ดหางเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหาง
เป็นโค้งสุดท้ายพร้อม
แม่น
นะครับเอา เอฟ
ใช่
ซี ที่เขามาแล้วนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาได้มาเที่ยวอ่างคำบากนะครับ แต่ก็บ่ไหวที่คิดฮอด เอฟ ซี เนาะสาวลาวเนาะ
โดย
อยากได้แนวทางตัวเด็ดตัวดังมาฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เขามาแล้ว อย่าลืมนะครับ ฝากช่องน้อยๆนะครับบ่ว่าจะเป็นวิไลให้โชค
แม่น
สาวลาวพารวย
สาวลาวพารวย
ครับ พี่น้องเข้ามาเบิงมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญแม่นหยังสาวเล่า
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไป
แม่น ครับที่บ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจากทางช่องเฮาแม่นบ่
โดย ที่ที่ทั้งช่องเราสิได้เอามานำเสนอเนาะมา
ครับมันก็หลายสำนักเนาะสาวเล่าเนาะอาจจะฝากเบี้ยกันเด้อครับ
มาฝาก
เอฟ ซี กับเพราะว่าทางช่องเฮากะก็คือแจ้งทุกคลิปนะครับ ต้องให้ได้แปดนาทีขึ้นนะครับก็
อย่างน้อยแปดนาทีขึ้นไปเนาะ
นะครับขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับเอาพี่น้องอยากมาเที่ยวบ้านแอดมาได้นะครับ นี่อ่างคำบากแถวนี้คืออ่างหินแผงนะครับ ครับ
แล้วคุณก็จะเป็นทำพ่วงครับ
อืมฟังพุ่นก็จะเป็นภูผาเหล็กวัดถ้ำพวง
ครับ
เอาครับแนวทางตัวเลข สำหรับชุดตัดคัดเน้นนะครับ พี่น้องเฮากับอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
หนึ่งสอง
ครับ คือคลิปก้อนนั้นเฮาได้เสนอไปนะครับ เพิ่นวิ่งบนล่างเก้าเม็ดเดียวบ่สาวเล่าแล้วก็เก้านี่ก็เป็นหลัก
โดย เป็นหลักสิบเนาะเก้าก็เป็นหลักสิบ
ครับ บัดนี้มื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดบ่สาวเล่า
แม่นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะเพราะว่าก็วงกลมให้แล้วเนาะ
เอาอ่านแนวทางตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งก่อนเฮาจังโชว์ตัวเลข
อ่า ตัวเลขแนวทางของเซียนคนผู้ไทยเนาะ
ครับ
ก็จะวิ่งบนล่างเก้าเม็ดเดียวเนาะเก้าก็จะเป็นหลักสิบเนาะ
แม่นครับ
ประกบคู่ให้ก็จะมีเนาะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแล้วก็เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดเนาะ
เจ็ดหาง
แม่นมีเจ็ดหางแล้วก็วงกลมไปที่เก้าสามเนาะแล้วก็อ่าเก้าหกกับเก้าห้านี่เป็นตัวกันเนาะ
แล้ว โอ้เป็นตัวร่อง
เป็นตัวรองโดยเป็นตัวรอง
โอ้เพิ่นเพิ่นวงกลมไปที่เก้าสามเม็ดเดียวเลยแขนแขน
แม่นเม็ดเดียวแค้นๆเลย
โอ
ไปหาซื้อบ่ยากเนาะเพราะว่าวงกลมไปเม็ดเดียว
้ แล้วบานี้เก้าหกกับห้านี่เป็นตัวร่องบ่สาวเล่า
แม่นเป็นตัวรองเนาะ
โอ้ครับเก้าหกกับเก้าห้าเป็นตัวร่องแล้วก็เก้าสาม
เป็นตัวเน้นเนาะ
ตัวเน้นนะครับเอา
เน้นวงกลมไปเก้าสาม
เอาเอฟซีครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับแนวทางตัวเลข ก็แล้วก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณแนวทางตัวเลขของ เซียนคนผู้ไทยนะครับ
คนผู้ไทยเนาะที่มอบตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝาก
ครับ
เอฟ ซี ทางช่องเฮาเนาะ
ครับอ่าก็เขากราบขอบบุญขอบคุณเนาะสาวเล่าเนาะ ครับเอา
สำหรับ เอฟซี ท่านใดเนาะที่เข้ามาติดตามช่องสาวลาวพารวยกะ ขอบใจหลายๆเด้อที่ ติดตามช่องน้อยๆของสาวลาวเนาะ
เอาครับ เตรียมแคปหน้าจอเนาะครับ
โอเค
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ
เห็นบ่เนาะ เอฟ ซี ทางช่องเฮาเนาะเห็นตัวเลขชัดเจนบ่เนาะ
เอามากดแคปหน้าจอให้ได้เด้อครับ
ถ้ามักก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเด้อ
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี เฮานะครับ แคปหน้าจอไว้ ครับตัวเลขแนวทางนะครับประจำงวดวันที่
วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะก็เป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะสำหรับตัวเลข
ของเซียนคนผู้ไทยเนาะสาวเล่าเนาะ
แนวทางของเซียนคนผู้ไทย
ครับ เอาแคปหน้าจอไว้น้ำครับ เอฟ ซี แนวทางตัวเลขนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
มักก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดบ่มักก็ปล่อยผ่านบ่ว่ากันเนาะเพราะว่าก็เป็นแค่ตัวเลขแนวทางเนาะ
ครับ แม่นครับเขาเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้องถ้ามักจะชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาแต่ว่ามักกับปล่อยผ่านครับบ่เป็นหยังนะครับทางช่องเฮากะ
มานำเสนอ เลย
เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ที่สำคัญกะ ขอกราบขอบคุณขอบคุณเนาะสาวลาว
โดย
เอฟซี
ขอบคุณขอบคุณที่ยังติดตามเนาะช่องอันสาวลาวพารวยแล้วก็พ่อวิไลให้โชคเนาะ
ครับ
ก็เป็นเพียงช่องเล็กๆน้อยๆเนาะที่เพิ่งเฮ็ดมาเนาะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะให้เพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาได้
เป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดเฮา ครับ
นำหาคลิปเด็ดๆดีๆเนาะตัวเลขดังๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนเฮาเนาะ
ครับ เอาครับพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเลขที่ทางช่องเฮาเสนอไปนะครับบ่ว่าสิเป็นสำนักใดสำนักต่างๆนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ที เอฟ ซี ทุกท่านคอยให้กำลังแรงใจนะครับบางเที่ยบางที่คอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์ทางช่องเฮาก็อ่านอยู่ตลอดเนาะสาวเล่าเนาะ
โดยอ่านอยู่ตลอดก็ตอบทุกคอมคอมเมนต์อยู่เนาะ
แต่ ครับบางเที่ยกับบางที่ก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับทางแอดก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับทางช่องเฮาสาวลาว พารวยครับวิไลให้โชคนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปเด็ดๆดังๆฝากพี่ต้นน้องนะครับอาสาวลาวมีหยังสิฝากพี่น้องบ่สาวลาวเฮา
ลิ้นพันกันแล้วเนาะ เอฟ ซี เออสำหรับแอดนี่ก็เว้าหลายเมื่อยเนาะลิ้นพันกันแล้ว
ครับช่วยสิได้แปดนาทีเนาะ
แม่น
ครับอาทวนตัวเลขอีกรอบนึงก็ได้สาวลาวอ่านทวนอีกรอบนึงเด้อ
อ๋ออ่าตัวเลขแนวทางของอ่าเซียนคนผู้ไทยเนาะ เอฟ ซี ก็คงจะแคปหน้าจอเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ก็จะมีจักสิย่อเห็นหยังเนาะก็จะมีเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดเนาะส่วนเลขวิ่งบนล่างก็จะวิ่งไปเก้าเม็ดเดียวเนาะเก้าก็จะเป็นหลักสิบเลยเนาะ
ครับ ครับเอาสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ
หลักสิบก็จะเป็นเก้าเม็ดเดียว
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขสมหวังกันทุกคนเนาะ
ครับไว้เจอกันคลิปหน้า
เอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปเนาะ
สวัสดีครับ
สบายดี